หนึ่งเหตุการณ์ที่ผ่านไปพาพี่น้องมาอัปเดตห้องน้ำเสร็จแล้วมาดู บริเวณด้านนี้มีซุปเปอร์สตาร์มา แถลงข่าวอยู่ตรงนี้เราไปดูกันเป็นใครฮะทุกคน
บางคนผมว่าผมดราม่าผมก็เลยไม่พูดจนกว่าเราจะทำงานเสร็จ
เราไปดูกันนะว่าเป็นใครนะฮะ
เพราะเรา ทำงานเสร็จแล้วปุ๊บเราถึงจะให้ดูว่าเราป่วยจริง ว่าเราเจอกับอุบัติเหตุที่มันหนักๆจริงๆอะไรประมาณนี้
ได้ครับ
เลือดไหลออกจากปากอีกกับน้ำประปา
เออ
คนที่นั่นหรือคนที่สถานที่เนี่ยเขาเรียกว่าผมตายแล้ว
อ้าว
ยังไงก็ไม่รอด
แล้วเทียนชัยด้านบนใครเป็นคนจุด ใครจะขึ้นไปจุด
อันนี้ก็แล้วแต่นะผม
<laughs>
ตามข้อตกลงผมหาอะไรนะ
เออ
หาอุปกรณ์คอนเทนต์
อ๋ออุปกรณ์คอนเทนต์
ผมไม่ปีนนะ
<laughs>
แสดงว่าต้องปีนขึ้นไปจุด
ก็แล้วแต่นะ
แล้วแต่
แล้วแต่นะจุดไม่จุดมันไม่ใช่ปัญหาของผม
เอาไว้อย่างนี้แหละดีแล้ว
หรือจะให้
เอาไว้อย่างนี้แหละแล้ว
รอ
เราค่อยจุดในยามที่ไฟดับ
หรือว่าอยากทำคอนเทนต์เล่นๆบาง
อืม
นะ
คืน
เอาไว้แบบนี้ก่อนรอให้ไม้ไผ่แห้งกว่านี้ก่อนครับ
ทำไม
ค่อยจุดทีเดียว
โอ้ จุดไม่ไหวเลยเหร้อ
โอ ขอบคุณกัปตัน
อย่ากายจะเผาดิโอ้ยรอ
ที่ความคิดดีๆนะ
ตอนไม้ไผ่ยังไม่แห้งดีนี่แหละ
แม่กัปตัน น้ำนิ่งไหวลึกนะเนี่ย
ความคิดดีเนาะ
ขอบคุณที่ดีนะ
ตอนนี้ไม้ไผ่สดอยู่
รับรองได้ผล
กะว่าจะเอาให้มันมอดเลย
ผมไม่ได้ตั้งใจให้ใครจุดหรอกแต่ผมตั้งใจที่จะให้ทุกคนได้เห็น
อ
ทุกคนได้เห็น
ืม
ก็คือทำเป็น
ว่า
ประดับ
ที่ประดับเอาไว้จุด
ประดับ
ครับ
ไม่จุดอยู่ที่ตัวเรา
จุด ครับใช่แต่
ใช่
พวกเรา
อยาก ให้จินตนาการไปถึง แล้วก็จะได้จุดด้วยตัวเองอะไรประมาณเนี้ย
อื
เพราะว่าบางทีบางอย่างผมจินตนาการคนเดียวแล้วเกิดว่าคนอื่นไม่เข้าใจเฟลอีกล่ะ
ม อืม
พอเฟลแล้วไอ้นี้มันเพี้ยนละอีกแล้วอะไรประมาณนี้ถ้าคนเข้าได้ถึงจะได้เข้ากล้าที่ไปจุดจะลองที่ไปจุดดูว่ามันจะใช่
อ่า
ตามความคิดของตัวเองไหม
อืม
ที่ผมพูดนี่หมายถึงว่าผมพยายามให้ดึงคอนเทนต์ออกจาก งานศิลปะที่ผมทำมา ให้ได้มากที่สุด ทุกมุมทุกอนูทุก
มันไม่ค่อยเห็นอะไรเลย
อิริยาบถ มันม
อืมี
คอนเทนต์อยู่ที่นั่นทั้งหมดเลยแปลกๆใหม่ๆก็อยู่ที่สะพานนี้ทั้งหมดเลยไม่ใช่ว่าสะพานเดินข้ามไปข้ามมาบางคนก็อยากดูโครงสร้างข้างล่างบ้างตอนนั้นเป็นอะไรถึงซ่อมยังไงอะไรประมาณนี้ทำไมต้องมุดน้ำ
อืม
ลงไปเล่นน้ำแล้วไม่กี่นาทีมันก็แข็งแรง
อืม
ก็คือข้างบนดัดยังไงอะไรยังไงคือลองค้นหา และจะได้คอนเทนต์ที่มากที่สุด
ครับผม
ผมบางทีผมก็อยากให้เข้าใจถึงคอนเทนต์ที่มันซ่อนอยู่ใน งานศิลปะที่ผมพยายามทำอะไรประมาณนี้นะ
แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่มีโครงการต่อเนื่องเนาะยังไม่มีเนาะ
คือผมอยาก หัดทำขนมขาย เพราะว่างานเบาๆหน่อย
ครับผม
กินขนมไปก่อน
บางทีผมอาจจะ อะไรทำเอาข้าวเอาผักผลไม้ตามฤดูกาลที่มันราคาตกหล่นเนี่ยมาทำเป็นขนมในซองแบบเนี้ย แต่ก็ยังไม่มีความรู้ <laughs> ครับครับโอเคครับ
ขอบคุณพี่อุ้มมากๆครับผม ล่าสุดนะพี่อุ้มก็มาสวัสดีนะ
โอเคเนาะ ครับ
ก็เดินทางมา
ก็ได้พูดนะถึง
คุณแม่นะด้วยรถ
รายละเอียดต่างๆเนาะนะที่คิดค้นขึ้นมานะเกิดจาก
ครับครับ
ความจินตนาการของพี่อุ้มเนาะ
วันนี้มาอะไร
ก็ ได้เปิดแผลให้ดูนะแผลที่
มาดู
แค่มาดู
ไหปลาร้ากับกระดูกไหปลาร้า
แค่มาดู <laughs> แม้ก็ให้ผมได้แบบชิวๆบ้างมาดูมากินขนมฟรีกินน้ำฟรี
มาดูผลงาน
แล้วก็ได้กราบสักการะฟรีบ้าง
ใส่เสื้อตัวใหม่ของ FC ส่งมาให้
<laughs> มาโชว์เสื้อด้วย
นะคะ
เอาพูดเล่นๆเนาะคนที่ดูแล
โอ้เสื้อด้วย
อะไรนะแม่ของเด็กที่บ้านน่ะ อยู่กันเป็นสิบสิบปีหาเงินเท่าไหร่ ไม่เคยซื้อเสื้อให้ซื้อ2 ตัว 3 ตัวเนี่ยไม่เคยรู้จักการแถม ซื้อเสื้อให้ผมตั้งหลายตัวขอขอบคุณมากๆครับ เมื่อก่อนหาเงินได้เท่าไหร่ก็ไม่ได้ใส่ดอกเสื้อดีๆนะ
ถามอาการพี่อุ้มตอนนี้เป็นไงบ้าง
อาการ
ปวดแขนปวดไหล่
ถ้าหัวไหล่ก็เป็นอย่างนี้อยู่นะครับก็มันยังเสียวๆวูบวาบเวลาเรา ทำงานยกของหนักหรือยกไม้หรือตัดไม้ ก็ที่พยายามฝืนร่างกายก็อยากให้มันเสร็จ สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีอะไรประมาณนี้ ในความคิดในจินตนาการของตัวเองว่าอยากทำสเต็ปเต็มแบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือมันถ้าได้คิดจะทำนะผมจะทำให้ได้เหมือนไม่ว่าร่างกายจะเป็นยังไงไม่ว่า สติปัญญาความคิดความอาจจะเป็นยังไงก็ดันให้เสร็จให้ได้ก็ เมื่อวันนี้เส้นชัยละ แต่ที่เหลือก็จะเป็น หนุกหนานคือทำมาถวายทำไม เส้นชัยหมายถึงว่า ทำได้อย่างที่ใจตัวเองนึกละ ว่าอยากให้มันงดงามแบบไหนอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
ครับโอเคขอบคุณพี่อุ้มครับ
ครับครับ
ท้ายนี้พี่อุ้มอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ซุ้มทางเข้านะครับตัวนี้
มีชื่อไหม
ไม่
มันคืออหย่าง
ถ้าเอางี้ถ้าจุดเทียมเต็มแล้ว location ไม่บดบังถ้ามีโดรนบินขึ้นไปมองลงมาตรงที่ผม เป็นไม้ที่สูงสุดไม่ว่าจะเป็นสะพานไม่ว่าจะเป็นซุ้ม มันจะเป็นเหมือนรูปคนใส่แว่นตาแล้วก็มีจมูกตัวที่เป็นสะพานแล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นปากที่ยิ้มถ้ามองจากด้านบนที่จุดเทียนแต่ถ้ามองจากด้านนี้ก็คือเหมือนเรือและก็บ้านอะไรประมาณนี้
เอ้ย ใช่ผมคำนวณแล้วผมดูแล้วเมื่อคืนว่าเรือ
อันนี้ผมก็พยายามสื่อถึงที่พวกเราทุกคนได้ลงเรือลำเดียวกันมาถึงที่นี่แล้ว
โอ
ที่นี่ก็คือบ้านที่หนึ่ง
้
ลงเรือมาใกล้มากแม้กระทั่งองค์พญาปู่นาคราชก็ ปาริจิตก็
โอ้ขนลุกเลยครับ
มาด้วยก็คือผมดึงคอนเทนต์ถึงดึง insight ของที่นี่ ภาพรวมออกมาเป็นซุ้มตัวสุดท้ายนี้
ลงเรือ ลงเรือลำเดียวกัน
ลงเรือลำเดียวกันมาไกลถึงขนาดนี้แล้ว
เราก็เรียกตัวนี้ว่าลงเรือ ลำเดียวกัน
ครับ ครับถึงแม้ว่ามันจะ
ประตูสู่
ตัวนี้ก็อาจจะดูเหมือนไม้โค้งหน่อยก็พยายามสื่อให้เห็นถึงคลื่นที่มันปะทะกว่าจะมาได้นะกว่าจะมาถึงที่นี่ได้
ที่นี่อารมณ์
มันก็มีคลื่นอะไรหลาย
คำพูด
ๆ อย่างเทียนก็หมายถึง108เล่มที่ผมพยายามอยากจุดแต่มันจุดยังไม่สำเร็จเนาะก็พยายามสื่อถึงว่า108ประการที่เป็นอะไรปัญหา108ขอให้หมดไป เหมือนเป็นคำอธิษฐาน
โอเค
คำอธิษฐานที่อยากให้เกิดพรตัวนี้ขึ้นมาคือ108พันประการนี้ก็คือให้หมดไปเสียในกลุ่มคนของเราที่ลงเรือลำกันมานะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่อุ้มครับ
ครับเช่นกันครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ TP Coffee ฝากไว้ด้วยครับ
ครับ
จากใจพี่อุ้มนะผมนะ
สวัสดีครับ
ทำซุ้มนี้สื่อถึงอะไรบ้าง
ลงเรือลำเดียวกัน
มาสื่อถึงอะไรบ้าง
ก็ตามคลิปเลยนะผมนะ
มาถ่ายเสร็จแล้วมานี่นะ
ในการที่ ทำมานะคะ
ถ่ายแล้วมานี่เด้อ
เอาผมเอาแม้กระทั่งตอนกินเหรออร่อย อร่อย
อร่อย
สักวันผมจะมีขนมเป็นของตัวเองที่ผลิตแล้วบอกว่าอร่อย
อร่อยนะโอเค
<laughs> ตอนนี้หาเงินซื้อเครื่องครัวให้ได้ก่อน
ครับ
<laughs> เพราะว่าทำจนเงินเก็บหมดเลย
ครับพี่
ครับ โอเคครับ
โอเคขอบคุณพี่อุ้มครับ
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
หาน้ำกินก่อนเดี๋ยวติดคอ
นู่นที่เดิมนู่นแหละเออ
น้ำฝั่งโน้นก็มีนน
อ่ะบรรยากาศทุ่งนาลุงพลครับเวลานี้
ฝั่งโน้นมีอะไรเนาะเราไปต่อจากฝั่งโน้นนะคะ
จะไปไหน ไปฝั่งไหน
ฝั่งนี้
จะย้ายฝั่งแล้ว
ไม่เอาก็ข้ามคลองมาไงก็ข้ามคลองก็ย้ายฝั่งแล้ว
อ๋อ ย้ายฝั่งกันเนาะเอา
ข้ามคลอง
ครับ
ข้ามคลองแม่น้ำข้ามคลอง
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับมานาสตอรี่สวัสดีครับ
เรามี